วันนี้เวลา 17:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพ หม่อมหลวง พันเทวนพเทวกุล ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2565 ด้วยโรคมะเร็งปอด สิริอายุได้ 69 ปี หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล เกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2496 เป็นบุตรของหม่อมราชวงศ์ชนาญวัฒน์เทวกุล กับนางภักดีเทวกุลณอยุธยา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร จากนั้นเข้าศึกษาที่ภาควิชาศิลปะการละคร คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อนที่จะลาออกไปทำงานด้านภาพยนตร์ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้กำกับละครโทรทัศน์และละครเวที สร้างผลงานโดดเด่นหลายเรื่องอาทิ ภาพยนตร์เรื่องเพลิงพิศวาส ชั่วฟ้าดินสลาย อันดากับฟ้าใส ละครโทรทัศน์เรื่อง ลูกทาส คนเริงเมือง ศรีอโยธยา ได้รับรางวัลสำคัญ เช่น รางวัลคนเบื้องหลังแห่งปี Nine Entertain Award ครั้งที่ 3 ประจำปี 2552 รางวัลเฉลิมไทยอวอร์ดครั้งที่ 8 ประจำปี 2553 สาขางานกำกับภาพยนตร์แห่งปีสำหรับภาพยนตร์ไทย รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จันดาราปฐมบท จาก Top Award ครั้งที่ 11 ประจำปี 2554 รางวัลสุพรรณหงษ์เกียรติยศในงานสุพรรณหงษ์ครั้งที่ 30 ประจำปี 2564 นอกจากนี้หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลยังมีความสามารถด้านการเขียนบท และเป็นอาจารย์สอนวิชากำกับการแสดงในหลายสถาบัน จากนั้นเวลา 17:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ณบริเวณประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวังเป็นการส่วนพระองค์เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังซุ้มประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงวางพวงมาลัยทรงคม จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังซุ้มประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรทรงวางแจกันดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทรงวางแจกันดอกไม้ส่วนพระองค์แล้วถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักรที่บริเวณประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวังระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 กันยายน 2565 เพื่อให้ประชาชนและหน่วยงานต่างๆร่วมถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่ง สหราชอาณาจักร สำนักพระราชวังบักกิงแฮมได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 8 กันยายน 2565 เวลา 18:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นหรือตรงกับเวลา 0:30 น.วันศุกร์ที่ 9 กันยายน 2565 ตามเวลาในประเทศไทยว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักรเสด็จสวรรคตด้วยพระอาการสงบที่พระตำหนักบัลมอรัลในสกอตแลนด์ เมื่อช่วงเย็นวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นสิริพระชนมพรรษา 96 พรรษาทรงครองสิริราชสมบัติได้ 70 ปีและมีการจัดพระราชพิธีพระบรมศพขึ้นเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2565 ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ในการนี้รัฐบาลไทยตลอดจนหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนได้ร่วมถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักรซึ่งตลอดพระชนชีพสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักรได้ทรงอุทิศพระองค์ด้วยพระปรีชาสามารถและความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะยังประโยชน์ต่อพสกนิกรชาวสหราชอาณาจักรและในเครือจักรภพ รวมทั้งพัฒนาสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและสหราชอาณาจักรที่แนบแน่นมั่นคงมาช้านานให้ยั่งยืนสืบไป